ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ พาทุกคนนะครับ มาเยี่ยมชมฟาร์มอภิชาติฟาร์มนะครับ ตอนนี้ลูกไก่เพิ่นก็ออกแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกไก่มีแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเกือบ อยู่นี่ก็น่าจะเกือบ100ตัวนะครับต่อไอตรงนี้ว่าท่านไหนมีออเดอร์นะครับนี่นะครับสองเราเนี่ยสองเรานี่เพิ่นจะแยกเป็นรุ่นนะครับ ตอนนี้ลูกไก่เพิ่นก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ พี่น้อง จากที่มาเบิ่งตั้งแต่เพิ่นเปิดฟาร์มที่แรกนะครับ มาดูตั้งแต่เปิดฟาร์มครั้งแรกนะครับ แล้วก็ตอนนี้ลูกไก่เพิ่นเริ่มทยอยออกแล้วนะครับ นี่คือเราอนุบาลเพิ่นนะครับผม นะครับ อันนี้รุ่นประมาณ1อาทิตย์นะครับ ถ้ารุ่นนี้ก็จะประมาณ2อาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ผมนี่ครับ เพิ่นก็อนุบาลไว้ ไก่รุ่นนี้บ่ทันได้มีออเดอร์นะครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ทักเพิ่นเข้ามาได้ลุงมีเบอร์โทรไหมครับ
ครับมีครับ
เบอร์อะไรครับลุง
092
092 นะครับ พี่น้อง
701
701
4596
4596 ทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ 092 701 4596 นะครับชื่อ
701 4596 อภิชาติฟาร์ม
อภิชาติฟาร์มนะครับ ผู้ใดสนใจที่อยากได้ลูกไก่ เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ หรือ เข้ามาที่ฟาร์มเพิ่นก็ได้นะครับ ฟาร์มเพิ่นตั้งอยู่ แถวแถว หมู่บ้านชัยพรเล็กวิวครับ ถ้าจะบอกว่าโน่นสูงกับชัยพรกับกำกึ่งกัน อยู่บ้านชัยพรซอย3นะครับ พี่น้อง แม่นบ่ซอย6ครับ ซอย6ตรงเข้ามาเลยชัยพรซอย6นะครับ ซื้อฟาร์มเพิ่นซื้ออภิชาติฟาร์มนะครับ แล้วก็โทรเข้าตามเบอร์ที่ได้ ฟาร์มนี้ตั้งอยู่บ้านชัยพรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ผม ลูกไก่เพิ่นกะ ตัวใหญ่ดีนะครับ อันนี้หยอดวัคซีนหรือยังลุง
หยอดแล้วครับ
หยอดแล้วครับ
ชุดใหญ่หยอด
อันนี้คือหยอดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับ ใครสนใจที่อยากได้ลูกไก่ที่โทรมาหาผมดูๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้สิมีอยู่เกือบ100โตนะครับ ที่ข้างเราอยู่นี่คือเกือบ100โตผู้ใดสนใจกะ โทรเข้ามาสอบถามราคาหรือสั่งจองกับเพิ่นก็ได้นะครับ เพราะว่าแม่ไก่เพิ่นมีหลายนะครับ พี่น้องเดี๋ยวผมจะพา ไปดูแม่ไก่ นี่นะครับ อันนี้แม่ไก่ของอภิชาติฟาร์มนะครับ ขอครับขอ นี่นะครับ พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่คืออภิชาติฟาร์มนะครับ